สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตถึงวิธีการทำโปรแกรม 2 ภาษาด้วย Visual Basic .NET เวอร์ชัน2010 ซึ่งจะอาศัยการใช้ Resource File นะครับ ตัวหลักๆที่จะทำสาธิตให้ดูเป็นตัวอย่างก็จะมีป้ายแคปชั่นของฟอร์ม ตัว Label 1 แล้วก็ปุ่ม Button 1 สำหรับตัว Radio Button ตัวนี้จะเป็น option ในการเลือกภาษานะฮะตัวภาษาไทยผมจะตั้งชื่อมันเป็น OPT ไทย เพราะต้องเรียกใช้ในงานในภายหลัง แล้วก็มี English Language ก็จะเป็น OPT English โอเคครับ เริ่มต้นในการทำงานไปที่ Solution Explorer แล้วก็ Project คลิกเมาส์ขวา Add New Item จาก Common Item ให้เลือก Resource File เข้ามา ชื่อ default มันก็จะเป็น Resource 1 แต่เราต้องเปลี่ยนชื่อซะหน่อย เพราะเราต้องจำเป็นต้องใช้ในการอ้างอิงในภายหลัง ก็เป็น English แล้วกันเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ จากนั้นทำการป้อน name ก็คือชื่อ ที่จะใช้ในการอ้างอิง เช่น my form ตอนนี้ผมจะให้แสดงผลบนแคปชั่นของฟอร์ม เป็นอะไรครับ ก็ยกตัวอย่างง่ายๆ English language โอเค ตัวต่อมาก็เป็นป้าย label นะก็เป็น my label เอาตั้งเองตามที่ชอบครับ เอาที่มันสื่อสารกับเราได้นะครับ แล้วก็ปุ่ม my button ก็เป็นอะไร hello โอเคครับ ยกตัวอย่างแค่นี้พอ จากนั้นมาดูที่ Solution Explorer หากเราจะทำการ Copy เนี่ยคัดลอกตัว english.resx ตัวนี้เนี่ยไป Ctrl C Ctrl V เนี่ย มันไม่ไป ไอตัวข้อมูลมันไม่มาด้วย มันมาเฉพาะไฟล์ นะครับ เพราะนั้นทำยังไง คลิกเมาส์ขวาที่ english.resx open with มันก็มีข้อความเตือนว่าต้องเซฟลง buffer อะไรประมาณนั้นก่อน ก็ตอบ yes ไป จากนั้นก็โอเคไปเลย นะครับ กลับมาใหม่ ทีนี้ใช้แป้นคีย์บอร์ดแทนแล้วกันนะครับ เลือกที่ english.resx ก่อน Ctrl บวก C Ctrl บวก V นะครับ ตัวนี้คือต้นฉบับ พอมาดูตัวที่ copy ไปมันก็จะ copy ข้อมูลต่างๆมาด้วย ดับเบิลคลิกดู เห็นไหมครับ มันจะ copy มาด้วยเลยอันดับแรกก็ต้องเปลี่ยนชื่อเหมือนกัน ให้เป็นภาษาไทยก็คือ ไทย จากนั้นมาทำการแก้ไข value มาเนี่ยสวัสดี ทดสอบภาษาไทย แล้วก็ ชื่อสกุล โอเคครับ ได้ 2 ไฟล์ที่เป็น 2 ภาษาแล้ว ถ้าจะมีภาษาที่ 3 ภาษาที่ 4 ก็เหมือนกันแหละครับผม นะครับ จากนั้นกลับมาที่ฟอร์ม ทำการลงโค้ดละ ดับเบิลคลิกมันขึ้นมา อันดับแรกจะไปสร้างโปรแกรมย่อยซะก่อนในการตั้งภาษา ก็ private sub โปรแกรมย่อยชื่ออะไร ชื่อเซตไทยแล้วกัน ตั้งภาษาไทยก่อน ทีนี้ตรงฟอร์มเนี่ย เราจะเปลี่ยนชื่อตรงป้ายของมันแคปชั่นมัน ตรงฟอร์มก็เป็น me.text มีค่าเท่ากับ my resource เตรียมแล้วครับผม เตรียมเรียกละ เรียกไปที่อะไรครับ resource เป็นภาษาไทยก่อนแล้วกันนะครับ และอ้างอิงถึง name ชื่อตัวไหนก็คือ my form นั่นเอง โอเค label ก็เหมือนกันนะครับ ก็เป็น label 1 ที่อยู่ในฟอร์มนะครับ dot text มีค่าเท่ากับ my dot resource dot type ครับ dot my label ตัวหนึ่งก็เหมือนกัน โอเคครับ สำหรับโปรแกรมย่อยที่ในการเปลี่ยนภาษาอังกฤษมันก็เหมือนกันเพราะนั้นเราทำการคัดลอกเลย ซึ่งเป็นงานที่เราถนัดอยู่แล้วก็เลือกขอบเขตมาก็ Ctrl บวก V แล้วก็ Ctrl บวก V เอ้ย Ctrl C นะครับ Copy คัดลอกมาแล้ว Ctrl บวก V นะครับ เพราะเป็นงานถนัดของเราอยู่แล้ว เรื่องพวกนี้ แก้ด้วยครับให้เป็นภาษาอังกฤษ แก้ไขให้หมด มันจะเป็นโปรแกรมย่อยในการเรียกใช้งานตอนเปลี่ยนภาษานะครับ โอเค ทีนี้กลับไปดูที่ฟอร์มซะก่อน ถ้าเกิดมีเวลาเรารันโปรแกรมเนี่ยเอาเมาส์มาคลิกเลือกที่ภาษาไทยตัวนี้ มันก็ต้องไปครับ ตั้งค่าเป็นภาษาไทย นั่นก็หมายความว่าในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ อีเวนต์เนี่ย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการเช็คเกิดการเปลี่ยนแปลงทดสอบก่อนซิว่าไอ้ตัว opt ไทยเนี่ย if opt นะ opt ไทย dot check เมาส์ไปจิ้มมันเช็คนั่นแหละนะมีค่าเป็นจริงใช่ไหม ถ้าใช่ก็ then ละ ทำอะไรครับ เซตภาษาไทยดีครับ สำหรับไอตัวไอ้นี่ก็เหมือนกัน ภาษาอังกฤษดับเบิลคลิกเข้าไป เหตุการณ์เดียวกันที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือ if opt English dot check ก็ให้มันเป็นไงครับ ตั้งค่าภาษาอังกฤษ set อังกฤษ กลับไปที่ฟอร์มซะก่อน เพราะจะเริ่มต้นในการตั้งค่าเป็นภาษาไทยเลย ก็คือเรียกไปที่เซตไทย นั่นในความหมายก็คือเวลาเราโหลดฟอร์มเข้ามาเนี่ย ปั๊บตัวนี้มันเซตไทยก็จะโดดมาที่ตัวนี้ทำการอ่านค่าต่างๆอยู่ใน resource ซึ่งเป็นภาษาไทยนะครับ ทั้งหมดของออกมา เอาลองรันดู นะครับ เป็นไงครับ แคปชั่นที่บอกก็เป็นภาษาไทยเนี่ยนะฮะ ชื่อสกุลสวัสดี ถ้าลองคลิกตัวที่ English language เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนทันทีเลยตามเลยฮะมันก็จะเซตเป็นภาษาอังกฤษ เป็นยังไงครับ ง่ายมากเลยในการทำโปรแกรม 2 ภาษา 3 ภาษา 4 ภาษา 10 ภาษาก็ได้ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ